คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นะครับว่าในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 นี้ดวงการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับอ้าวแล้วครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาคนเกิดวันเสาร์มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับไพ่8ดาบจะเตือนให้คนเกิดวันเสาร์ การงานในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขต้องรับมือต้องจัดการปัญหาบางอย่างมาจากคนให้ระวังให้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการโดนติฉินนินทาว่าร้ายให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรืออาจจะโดนเอาเปรียบในที่ทำงานคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังให้มากในเรื่องของการทำงานในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ให้ระวังในเรื่องของการทำงานผิดพลาดจนเกิดปัญหาได้คนเกิดวันเสาร์ต้องรอบคอบให้มากในเรื่องของการทำงานนะครับระวังในเรื่องของสถานการณ์บางอย่างจะทำให้อึดอัดใจแต่ถ้าผ่านไปได้ไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้จะพูดถึง การ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์ไพ่ใบนี้คือไพ่ตายแล้วฟื้นเป็นไพ่แห่งการฟื้นคืนในดวงชะตาการงานจะนำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ดวงการงานคนเกิดวันเสาร์หากผ่านไปได้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะส่งผลดีในเรื่องงานบางคนจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหรือว่าอาจจะได้รับโอกาสดีๆได้รับมอบหน้าที่สำคัญสำคัญไพ่8คทาจะพูดถึงงานรุ่งนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานอาจจะต้องเดินทางบ่อยสำหรับบางคนใครที่กำลังตั้งใจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต่างแดนมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการมีเกณฑ์ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าธุรกิจกิจการที่ทำอยู่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีเกณฑ์ได้ขยับขยายก็เป็นได้เช่นกันคนค้าขายการค้าการขายจะดีแต่ให้ระวังเรื่องจุกจิกเหนื่อยใจหรือให้ระวังในเรื่องของการโดนคนเอาเปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากโดยเฉพาะเรื่องใดก็ตามเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับคนค้าขายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานระวังในเรื่องของการโดนเอาเปรียบโดนใส่ร้ายระวังในเรื่องของการทำงานผิดพลาดหรือว่ามีเรื่องให้อึดอัดเหนื่อยใจนะครับแต่การงานเนี่ยโดยรวมถือว่าดีมีเกณฑ์จะก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำบางคนจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้นะครับส่วนใครที่กำลังสมัครงานอยู่รองานไว้หางานอยู่ 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้สมัครงานจะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานใครที่การงานเคยย่ำแย่มีปัญหา 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับเหมือนกับจะได้พลิกสถานการณ์ลืมตาอ้าปากได้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เป็นเหมือนกับปัญหาที่เกาะกุมจิตใจ เราจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปขอให้คนเกิดวันเสาร์มุ่งมั่นตั้งใจอย่าไปย่อท้ออย่าไปยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับปัญหาต่างๆทุกปัญหาจะมีทางแก้มีทางออกและคนเกิดวันเสาร์จะได้เห็นอะไรดีๆในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินคนเกิดวันเสาร์ไพ่9เหรียญจะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวครับจะลงทุนอะไรหรือว่าหวังผลอะไรไว้การเงินจะสำเร็จได้ดั่งใจการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของคนเกิดวันเสาร์ก็ว่าได้นะครับใครที่การเงินมีปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมา 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้การเงินจะเริ่มดีขึ้นครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถจะ มีได้ดั่งใจไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าการเงินไหลเข้าแบบปังๆเลยบางคนมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีนะครับหรือว่าเปลี่ยนสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้แต่สิ่งที่ต้องระวังคือยังเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยอยู่เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินดีๆใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากครับการเงินในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ไพ่ ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงมีเกณฑ์ได้เงินผ่านการติดต่อสื่อสารเจรจากับผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับดวงชะตาการเงินในช่วงนี้เรียกได้ว่าขยันหาแต่ไม่ค่อยขยันเก็บเพราะฉะนั้นใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 นี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ราชาแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่นำพลังงานด้านบวกนำพลังงานดีๆมาสู่คนเกิดวันเสาร์โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองการเสี่ยงโชคนะครับมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์บางท่านนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะทางการเงินให้ดีขึ้นได้บางคนมีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีหรือว่าร่ำรวยได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้เสี่ยงโชคจะมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้ไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการมีโชคลาภจากช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันไพ่อัศวินแห่งเหรียญจะพูดถึงการมีโชคลาภได้ผ่านการเดินทางนะครับหรือว่าการลองเปลี่ยน อะไรเดิมๆใครที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเสี่ยงโชคในที่เดิมๆลองเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้เคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้เสริมดวงด้วยการดูแลบุพการีในบ้านบุพการีในครอบครัวให้ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตคนเกิดวันเสาร์ได้ดีครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปโชคลาภเนี่ยเป็นสิ่งที่เรากะเกณฑ์อะไรไม่ได้เมื่อถึงเวลาก็จะมาเองเพียงแต่ว่าขอให้เรานั้นหมั่นทำบุญ เสริมดวงด้วยการทำบุญทำความดีเข้าไว้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาไพ่8เหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการนั่งทำอะไรนานๆนะครับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับหรือว่าออฟฟิศซินโดรมอาการปวดเมื่อยนะครับตามเนื้อตามตัวต้องระวังให้ดีหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องจากการที่เราอยู่ท่าเดิมทำอะไรท่าเดิมๆนานๆเนี่ยต้องระวังให้มากนะครับไพ่9ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มาจาก ตั้งแต่ส่วนคอขึ้นไปจนถึงศีรษะต้องระวังให้ดีอาการปวดศีรษะนะครับหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทต่างๆนะครับอาจจะต้องนะครับตรวจสุขภาพกันให้ดีใครที่ไม่เคยได้ตรวจสุขภาพเลยอาจจะไปตรวจสุขภาพบ้างนะครับระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่จะทำให้เราล้มป่วยจนถึงขั้นอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะครับไพ่ราชินีแห่งถ้วยจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลจิตใจแปรปรวนเพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจให้ดีด้วยนอกเหนือจากสุขภาพร่างกายนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาถึงเรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักกันบ้างว่า 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคม 2567 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์มีไพ่เดทนะครับไพ่ The Devil และไพ่ราชินีแห่งจันทร์นะครับ3ใบนี้เป็นไพ่ที่นำพลังงานด้านลบมาสู่ดวงคนเกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะต้องระวังนั่นก็คือในเรื่องของอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์ที่จะมาในรูปแบบต่างๆนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ระวังไปเจอคนไม่จริงใจนะครับหรือว่าไปเจอสถานการณ์ คนที่มีโลก2ใบคบคน2คนในเวลาเดียวกันต้องระวังให้ดีนะครับระวังไปเจอคนมีครอบครัวแล้วไปเจอคนมีแฟนแล้วไปเจอคนมีเจ้าของแล้วมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเมื่อมีไพ่ The Devil และไพ่ราชินีแห่งจันทร์ขึ้นมา2ใบนี้จะเตือนเรื่องนี้ตรงกันนะครับส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับหรือว่ามีครอบครัวแล้วให้ระวังในเรื่องของปัญหามือที่3หรือว่าการทะเลาะกันเพราะเรื่องชู้สาวเป็นเหตุนะครับให้ระวังให้ดีคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนโสดต้องบอกว่าดวงความรักยังไม่ดีนักนะครับคิดจะรักใครชอบใคร ยังไม่สมหวังสมใจให้ระวังความปรารถนาในจิตใจจะนำพาไปสู่เรื่องที่ไม่ถูกต้องได้ต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปสำหรับช่วง 16 จนถึง 31 ตุลาคมนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันเสาร์นะครับให้ค้นพบความสุขเล็กๆจากสิ่งต่างๆรอบๆตัวและเป็นความสุขที่นำพาคนเกิดวันเสาร์ไปสู่ความสบายใจนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้การทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะเวพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ